สบายดี สวัสดีค่ะ วันนี้วันนี้เจนก็จะมาพูดในประเด็นหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนได้ถามเจนเข้ามาว่า อ้าว แล้วสรุปเจนมีพ่อสองคนเหรอ อะไรประมาณเนี้ย มีพ่อมีแม่สองคนเหรอ หลังจากที่แบบห่างหายกันมานานแล้วก็ไม่ได้ค่อยมีคลิปลง มีคลิปล่าสุดมั้งที่แบบถามว่า อ้าว แล้วที่ที่ลาวก็มีแม่มีพ่อ แล้วที่ไทยก็มีแม่มีพ่อ คือสรุปยังไง คือมีมีพ่อมีแม่สองคนเหรอ อะไรประมาณเนี้ย วันนี้เจนก็จะมาเล่าให้ฟังว่าชีวิตที่อยู่ลาวกับอยู่ไทยกับพ่อแม่ทั้งสองทั้งสี่อะพ่อสองแม่สองเจนมีพ่อสองคนมีแม่สองคนอ่าแม่ที่ลาวจะเป็นพ่อพ่อกับแม่ที่เลี้ยงเจนมาเลี้ยงเลี้ยงเจนมาแต่ว่าแม่แม่ที่มาทำงานอยู่ไทยกับกับพ่อแม่ที่อยู่ไทยนะคะ จะเป็นเป็นพ่อเป็นแม่ที่ให้กำเนิด แต่ว่าหลังจากเอ่อเจนไปอยู่ที่ลาวสองขวบ เจนก็มีแม่อยู่ที่นู่น แล้วก็เอ่อจากเมื่อก่อนเนาะจะแบบสองขวบสองขวบนี่เป็นเด็กที่แบบยังไม่ได้ค่อยแบบรู้อะไรมากมาย ยังแบบว่า ถ้าไม่มีใครเล่าว่าเออเนี่ยมีแม่อีกนะคนนึงมีพ่อมีแม่อีกนะคนนึงจะไม่รู้เลย เพราะว่าคือตอนนั้นอ่ะเจนจำจำไม่ได้เลยว่าเจนอ่ะอยู่ที่ไทยเกิดที่ไทยอะไรประมาณเนี้ยจนโตมา โตแล้วมีคนมาเล่าให้ฟังว่ามีพ่อมีแม่ที่ที่ไทยอีกนะอะไรประมาณเนี้ยมีแม่ที่ไทยแต่ว่าแม่จะแบบนานๆทีตอนเด็กๆก็จะนานๆทีถึงจะแบบกลับไปหาอย่างเงี้ยเพราะว่าทำงานทำงานแล้วส่งตังค์ไปให้อย่างเงี้ยแต่แบบนานจนแบบลืมหน้าแม่ <laughs> ถึงจะแม่จะกลับไปแล้วแบบแม่มาทีนึงก็เออไม่ได้ค่อยแบบติดแม่ขนาดนั้นนะคะแม่แม่ที่อยู่ไทยไม่ได้ค่อยแบบว่าไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นแล้วก็แม่กลับไปที่ลาวก็ไม่ได้ไปอยู่ด้วยอย่างเงี้ยจากเมื่อก่อนนะเป็นเด็กที่แบบยังไม่ค่อยแบบรู้ความเงี้ยแล้วก็จนโตมาพอแบบประมาณมสี่มห้าถึงจะแบบได้มานอนกับแม่จากเมื่อก่อนนี่ <laughs> ไม่นอนแบบรู้แค่ว่าแบบว่าถ้าแม่มาก็มาเอาตังค์แล้วก็กลับบ้านเนี่ย <laughs> มาเอาตังค์ละมาเอาตังค์แล้วก็กลับบ้านมาแบบมาเอาเงินแล้วก็เมื่อเวลาเวลาแม่แบบเวลาแม่อันเมื่อเมื่อเล่าอย่างประมาณเนี้ยคันเห็นเจนอันไปเพราะว่าคืออันพูดยังไงอะเออคือบ้านเจนอะบ้านบ้านที่แม่แม่แม่ที่เลี้ยงจะอีกหมู่บ้านหนึ่งและเป็นบ้านของยายอีกหมู่บ้านหนึ่งจะเป็นคนละหมู่บ้านค่ะแล้วเวลาแม่แม่กลับบ้านก็จะไปอยู่บ้านยายและเจนก็จะอยู่บ้านบ้านของแม่พ่อแม่ที่เลี้ยงคือพ่อแม่ที่เลี้ยงเจนมาเป็นพี่สาวของแม่แท้ๆของเจนนะคะเป็นพี่สาวเขาก็เลยรับเลี้ยงเลี้ยงตั้งแต่เขายังไม่มีลูกเอ่อเลี้ยงเจนอะตั้งแต่แม่แม่บุญธรรมอะยังไม่มีลูกเป็นป้ายังไม่มีลูกเลยเจนอะเป็นลูกแบบคล้ายๆแบบว่าเป็นลูกคนโตเป็นพี่สุดในในในบ้านอย่างเงี้ยคือจะมีพอเอาเจนไปอยู่ด้วยประมาณ เจนได้ประมาณห้าขวบ สี่ห้าขวบเขาก็มีลูกเป็นลูกชาย หญิงหนึ่งชายหนึ่ง แล้วก็เราก็จะอยู่สามคนอย่างเงี้ย เจนก็เป็นพี่คนโต <laughs> ของบ้านเงี้ย ก็จะมีน้องสองคนเป็นหลานคล้ายๆแบบหลานแต่เจนแบบน้องแหละ ว่ายังไงก็เขาก็เป็นแม่ มีแม่คนเดียวกันอย่างเงี้ย นับถือแบบเป็นแม่เลย เขาก็รัก รักแบบให้ความอบอุ่นไม่ได้ขาดไม่ได้หายอะไรอย่างเงี้ย พ่อแม่ที่ลาวนะคะ แบบถามว่าดุไหม แม่ แม่ที่ลาวจะเป็นครู เป็นครูจะแบบว่า ดุหน่อยอย่างเงี้ย ก็จะดุนะ แบบไม่ใช่ว่าไม่ดุ แต่พ่อเนี้ยไม่ดุ <laughs> พ่อนี่ไม่ดุ ปกตินะแบบโอ้โหตอนเด็กๆนี่ตามใจมากเลย พ่อนี่แบบตามใจมาก พ่อที่เราอะตามใจมากแบบไม่ค่อยจะดุ แต่ถ้าดุคำนึงนี่แบบโหน้ำตานี่ไหลเลย <laughs> เป็นคนที่แบบพ่อนี่ไม่ค่อยพูด แล้วแบบนิสัยดีมาก พ่อแบบสุดยอดเลย <laughs> แบบทุกคนนี่แบบลูกหลานทุกคนนี่แบบเขาจะแบบไม่ค่อยจะดุ ไม่ค่อยจะว่า เป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดพ่อ แต่แม่เป็นคนที่แบบ พูดเก่ง แต่ว่า เหมือน คล้ายๆแบบดุ แต่แบบลูกแต่ละคนอ่ะแบบแม่แบบแม่พูดเยอะๆอะเราก็ดุก็เหมือนไม่ดุอย่างเงี้ย แต่ถ้าพ่อนี่แบบ ไม่ค่อยพูดแล้วแบบ พูดคำเดียวอะแต่มันแบบ เหมือนมันมันหนักแน่นอะแล้วก็น้ำตาไหลอย่างเงี้ย แต่พ่อแบบเลี้ยงมานี่แบบดีมากและแม่ก็ดุหน่อยอย่างเงี้ย หลังจากที่รู้ว่ามีพ่อเป็นคนไทยนะคะ ก็จะมีแบบตอนโตขึ้นมา เริ่มจากแบบโตเริ่มโตแล้วเริ่มแบบ มีคนก็มาพูดว่ามีพ่อเป็นคนไทยอย่างเงี้ยพ่อแม่ที่อยู่ลาวไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงอะไรประมาณเนี้ยไม่ไม่ใช่พ่อแม่จริงๆ เธอยังมีแบบแม่อีกคนนึงที่อยู่ไทย พ่อก็อยู่ไทยอย่างเงี้ย แต่แบบในความรู้สึกของเจนตอนนั้นอะ เจนคิดว่า มันมันไม่ใช่หรอกเงี้ยมันมันไม่ใช่หรอก เพราะว่ายังไงก็เหมือนเด็กอะเนาะแบบอืมพูดก็พูดเถอะแต่แบบไม่ได้เก็บเข้ามาคิดแบบว่าเฮ้ยมีพ่อเป็นคนไทยนู่นนี่นั่นนะหึแต่ยังเชื่ออยู่ว่าเงี้ยไม่ได้ขาดไม่ได้หายแบบ มีพ่อกับมีแม่ที่ลาวก็รู้สึกว่า มันโอเคแล้วอะไรประมาณเนี้ย คือตอนนั้นยังไม่ได้แบบไม่ได้โหยหาแบบว่าเฮ้ยอยากอยากมีพ่อแบบเพิ่มนะนู่นนี่นั่น อะไรประมาณนั้นอะค่ะ คือตอนนั้นยังเป็นเด็กพอแบบ เริ่มโตขึ้นมาก็ เขาก็ยังพูดพูดพูดแล้วก็แบบเลยว่าอยากรู้จริงๆว่าแบบพ่อของเราอะ พ่อกำเนิดของเราอะแบบจะเป็นยังไงอย่างเงี้ย ก่อนหน้านั้นอะ พ่อจะโทรไปหาจะแบบติดต่อหาเจนตลอดเจนที่เจนอยู่ลาวพ่อจะติดต่อหาแบบโทรไป ตอนเด็กๆอะยังไม่มีโทรศัพท์ก็จะโทรไปเครื่องแม่แล้วก็แม่ก็จะให้พูดทั้งๆที่พ่ออะโทรจากไทยไปลาวมันก็จะแบบเสียตังค์เยอะมากนะ เครือข่ายนี่แบบเสียตังค์เยอะมากแล้วพ่อก็พยายามที่จะโทรแบบ ได้โทรแล้วก็ได้คุย แต่ในในการคุยนั้นอะไม่ได้แบบการันตีว่า ไม่ได้การันตีว่าเฮ้ยแบบเป็นพ่อจริงๆหรือว่าเจนต้องเรียกพ่ออย่างเงี้ย ยังในความรู้สึก มันมันยังยังไม่ใช่อย่างเงี้ย <laughs> ยังไม่ใช่อยู่อะแบบจนวันหนึ่ง พ่อก็ได้โทรไปแล้วบอกว่าจะมาหา จะมาหาที่ดอนตาลเนี่ย ฝั่งฝั่งไทยแล้วก็เจนก็ข้ามมาเมื่อก่อนอ่ะมันจะแบบว่าไทยกับลาวอ่ะจะแบบ ข้ามมาแบบตลาดนะคะ ข้ามมาตลาดคนลาวก็จะมาซื้อของที่ไทยอย่างเงี้ย แล้วเจนก็ข้ามมาแม่ที่ลาวพ่อแม่ที่ลาวค่ะ พาแบบนั่งเรือข้ามมามาหาพ่อที่ดอนตาล แล้วก็เป็นความรู้สึกหนึ่งที่เจนเห็นพ่อครั้งแรก ตอนนั้นประมาณปห้า ปห้าที่จะขึ้นมหนึ่ง เห็นพ่อครั้งแรกก็เลยแบบ มันก็ <laughs> มันก็ยังไม่ใช่ยังแบบ แต่ยังไม่ได้กล้าเรียกว่าพ่อเต็มปากนะแบบยังไม่กล้าเรียกว่าพ่อ แต่ว่าพ่อเขาก็เคยโทรหาโทรหาแบบ เคยโทรหาแบบหลายครั้งอยู่แต่ว่า คือในเมื่อแบบ เหมือน นานๆเจอกันทีมันก็ยังไงอยู่เนาะแบบ ในความรู้สึกมันก็ ก็แบบเออมา มีพ่อคนมาเพิ่มอีกคนนึงก็ได้แต่ว่า มันก็ ไม่เหมือนพ่อแม่ที่ลาวอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จนวันหนึ่ง ได้แบบว่าได้ข้ามมาบ่อยข้ามมาหาพ่อบ่อยก็เลยแบบอ่ะเริ่มคุ้นชินเริ่มแบบเริ่มชินเริ่มเรียกพ่อได้อย่างเงี้ย ตอนประมาณอายุอืมประมาณมสาม พ่อก็เออพ่อไปหาที่ดอนตาลประมาณสองครั้งมั้งคะแล้วก็พ่อก็มา แบบมาหาแบบบ่อยโทรหานู่นนี่นั่นก็เลยแบบ เป็นการที่แบบ อืม รู้จักกันมากขึ้นแล้วก็ข้ามมา แบบไว้ใจมากขึ้นเงี้ยจากเมื่อก่อนนี้แบบ ต้องแบบไปถ้าจะไปก็จะถ้าจะข้ามก็ต้องมากับพ่อกับแม่อย่างเงี้ย แล้วพอแบบเออได้เจอกันบ่อยได้พูดได้คุยกันว่าพ่อก็ดีอย่างเงี้ย ก็ซื้อของให้เอาตังค์ให้อย่างเงี้ยเป็นเด็กอะเนาะเมื่อก่อนแบบตังค์มันไม่ได้มากสองสามร้อยมันก็แบบโหมันมีค่ามากเลยนะเมื่อก่อนอะแบบ สองสามร้อยนี่เป็นเด็กที่แบบโหมีตังค์เยอะอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นแบบโอ๊ยไม่รู้อิโหนอิเหน่ด้วยซ้ำว่าเงินมันมีค่ามากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ย สองสามร้อยก็โห ได้เยอะถือว่าเยอะพอสมควร แล้วก็ได้มาแบบได้มาเจอพ่อ แบบบ่อยสองสามครั้งเนี้ยก็เลยเริ่มแบบ เริ่มเรียกพ่อได้เริ่มรู้แล้วว่าเออเขาเป็นพ่อพ่อเราจริงๆเนี้ยเป็นพ่อแม่เราจริงๆแล้วแบบ ป้าก็บอกว่าเป็นพ่อจริงๆเงี้ยเป็นพ่อจริงๆก็ใครก็พูดแบบเยอะมากว่าใช่พ่อเราจริงๆไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่ว่าไปกล่าวหาอะไรนู่นนี่นั่นคือเมื่อก่อนนะเนาะตอนไปตั้งแต่ตอน สองสองขวบ ก็ยังแบบจำอะไรไม่ได้เลย ใครที่แบบถามนี่เมื่อก่อนตอนเด็กๆเป็นยังไง เจนบอกเลยจำไม่ได้ <laughs> จำชีวิตตัวเองไม่ได้ เมื่อก่อนนี่แบบข้ามข้ามมาหาพ่อพ่อก็จะชอบเล่าว่า เนี่ยเมื่อก่อนอะเรียนอยู่โรงเรียนนี่นะ เจนอะเรียนอยู่โรงเรียนนี้ตอนตอนที่จะไปลาว แล้วเจนบอกว่าจำไม่ได้แบบใครก็จำไม่ได้แบบตอนเด็กๆอะเนาะแบบมันเหมือนแบบลืมไปหมดเลยอย่างเงี้ยลืมไปหมดเลยแล้วแบบจำแค่ช่วงเวลาที่ใหญ่โตอย่างเงี้ยโตขึ้น หลายๆคนก็สงสัยว่าทำไมเจนต้องไปอยู่ลาวใช่ไหมคะหลังจากที่เกิดอยู่ไทยแล้วก็ทำไมต้องไปอยู่ลาว คือมันเป็นเรื่องที่แบบเจนไม่ค่อยจะอยากจะพูดคือหลายคนก็ถามเรื่องนี้เข้ามาอยู่แต่เจนก็ไม่ได้ตอบ คือพ่อแม่ของเจนอะแยกทางกันตั้งแต่เจนอายุสองขวบ หลังจากที่แบบแยกทางนะคะ ก็แม่ก็หอบเจนอะกลับลาว กลับไปอยู่ที่ลาวให้ป้าเลี้ยง แล้วแม่ก็เข้ามาทำงานที่ไทยเนี่ย และเจนก็หลังจากที่แบบตั้งแต่สองขวบ จนอายุถึง หลังจากที่ไปอยู่ที่ลาวนะคะ ตั้งแต่สองขวบจนถึงสิบแปดปี พ่อแม่ที่ลาวก็เลี้ยงแบบเอ่อธรรมชาติ กินอยู่แบบง่ายๆอย่างเงี้ย จน จนแบบว่าโตโตขึ้นมาก็เป็นเด็กที่แบบแม่เลี้ยงแบบเออเป็นคนลาวสไตล์แบบสไตล์เป็นคนลาวแบบให้อนุรักษ์ความเป็นลาวอย่างเงี้ย การพูดการจาแบบแม่ก็เป็นครูด้วยแม่ก็จะสอนอะไรที่แบบมันดีๆอย่างเงี้ยการทั้งการพูดนู่นนี่นั่น แม่ก็จะสอนแบบการพูดการวางตัวแบบ แล้วก็เอออยู่ที่ลาวนี่แบบทำงานนี่แบบเออก็มาแต่โรงเรียนเนาะมาแต่มาโรงเรียนหลังจากมาโรงเรียนก็อ่าล้างถ้วยนึ่งข้าวสินะล้างถ้วยนึ่งข้าวนู่นนี่นั่นปัดกวาดเฮือนซานแบบหลายอย่างแม่แบบสอนมาตั้งแต่แบบเด็กน้อยเพราะว่าอาจสิแบบเจนน่ะเป็นแบบเอื้อยอันใหญ่สุดในในเฮือนอิหยังประมาณนี้นะก็เฮ็ดเวียกซอยแม่ประมาณนี้ แม่ก็สิเลี้ยงแบบเออตามพื้นบ้านแบบใหญ่มาแบบธรรมดาอิหยังประมาณนี้นะจนแบบเฮ็ดให้เจนแบบใหญ่ขึ้นมาเจนก็รู้สึกแบบอ่ะรู้สึกดีในการที่แบบพ่อแม่ได้สอนเราแบบน้องมันพูดไม่ได้ว่าเป็นไง ก็พ่อกับแม่อยู่ลาวนะคะ ก็จะเลี้ยงแบบ เอ่อเลี้ยงในสไตล์แบบว่าให้ซึมซับความเป็นลาวแบบเยอะมากอย่างเงี้ยให้แบบ เหมือนเหมือนตัวของเจนอะนะตั้งแต่อายุสองขวบจนถึงสิบแปดปีคือเจนอยู่ลาว วัฒนธรรมทุกอย่างความเป็นลาวก็คือเจนจะแบบเยอะมาก ตอนนั้นอะเจนก็ไม่คิดเลยว่าตัวเองอะ ตัวเองจะได้มาอยู่ไทย แล้วไม่เคยคิดแบบไม่เคยคิดมาก่อนว่าเนี่ยโตไปแล้วจะแบบมามาอยู่ไทยมาเรียนที่ไทยนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยต้องมาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยประมาณเนี้ย คือไม่มีเลย จากที่แบบหลังจากที่สองขวบไปตั้งแต่วันนั้นอะเจนก็เรียน เรียนจนจบมเจ็ดแล้วก็คิดว่าอะในการเรียนหลังจากจบแล้วก็จะเรียนต่อที่ลาวอย่างเงี้ย ก็พอมาวันหนึ่ง จะจบมเจ็ดแล้วก็คิดว่า แม่อาจจะไม่มีตังค์ส่งเรียนขนาดนั้น ก็เลยตัดสินใจว่าจะลงมาทำงานกับแม่ตลอดเวลาที่เจนอยู่ลาวนะคะพ่อที่ไทยพ่อแท้ๆก็พยายามติดต่อหา ไปทาง ทางป้าทางอะไรญาติๆเนี่ยก็จะติดต่อหาตลอดว่าเจนเป็นยังไงอยู่ยังไง เจนตอนนี้เจนเรียนอยู่ห้องไหนแล้วเงี้ยพ่อก็จะแบบติดต่อหาตลอดแล้วแบบนานทีก็โทรหาอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรยังดีที่เขาแบบยังยังโทรหายังนึกถึงแบบ ยังยังนึกถึงเรายังนึกถึงเจนอยู่อย่างเงี้ย จนวันหนึ่ง เรียนจบ อ่าที่ที่ลาวจนมเจ็ดแล้วก็ ตอนนั้นอ่ะก็ได้ว่ารู้จักแบบ รู้จักกับพี่ม็อกแล้วแบบตอนนั้นอ่ะยังไม่ได้แบบสนิทถึงขั้นแบบว่าสนิทแล้วก็เข้าหาขนาดนั้นนะคะแบบยังไม่ได้แบบว่า ไม่ได้มาอยู่ถึงแบบไม่ได้สนิทไม่ได้พูดคุยกันขนาดนั้นกับกับคุณอา ที่เจนมาอยู่ด้วยทุกวันนี้เจอกันแต่แบบ ไม่ได้พูดคุยไม่ได้แบบ สนิทขนาดนั้นแบบไม่ไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าจะได้มาอยู่ด้วยเนี่ย จนวันหนึ่งเจนก็จบมเจ็ดแล้วก็ คิดว่า ยังไงก็ มาทำงานเพราะยังไงก็ถ้าจะเรียนจะเรียนต่อที่ลาวก็ กลัวแม่จะไม่มีแบบว่ากำลังที่จะส่งเราอะไรประมาณเนี้ย ก็ตัดสินใจว่าเออจะลงมาทำงานแล้วพอดีมาอยู่ก็ติดต่อหาพี่ม็อกว่า ติดต่อหาคุณอา ว่าเจนอะจบแล้วนะอย่างเงี้ยจบแล้วนะอย่างเงี้ยแล้วว่าขอแบบมาอยู่กับคุณอาได้ไหมสักสองเดือนตอนนั้นนะคิดแบบว่ามาอยู่สองเดือน พอไปไปมาๆก็ได้มาเข้าเรียนได้มาเรียน ก็ <laughs> ในการใช้ชีวิตจากที่ลาวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นอีกแบบว่า สไตล์ง่ายๆบ้านๆตามธรรมชาติ เจนก็จะแบบ ซึมซับอยู่กับธรรมชาติมาเยอะมากแบบอยู่ในโลกอีกใบหนึ่ง อยู่เมืองลาวจะเป็นโลกอีกใบหนึ่ง แล้วมาอยู่เรียนอยู่ที่ไทยก็จะเป็นสังคมอีกสังคมหนึ่งและก็เป็นโลกอีกใบหนึ่งที่เจนจะต้องแบบ เรียนรู้อย่างเงี้ย แล้วก็พัฒนาปรับตัวให้เข้ากับสังคมไทย ให้เข้ากับสังคมไทยแล้วก็การใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย ค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าที่อยู่ลาวก็อาจจะเป็นว่าเออทำธรรมชาติกินแบบง่ายๆอย่างเงี้ย โอ้ยตอนมาครั้งแรกอะพี่คุณอาเนี่ยแบบสอนเยอะมาก <laughs> สอนเยอะมากคือ มาก็ยังแบบทำอะไรไม่ค่อยเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าอยู่ที่ลาวมันไม่ค่อยมีแบบต้องใช้อะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ต้องมาอยู่กับคุณอาก็คุณอาก็จะคอยบอกคอยสอนอะไรที่ ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจก็ต้องถามอย่างเงี้ย คือหนูจะชอบเรียกแบบว่าติดปากคือจริงๆอ่ะ คุณอากับหนูเรียกพี่มอกพี่มอกอะเนาะบางคลิปก็จะแบบเรียกพี่มอกพี่มอก จะแบบชอบเรียกแต่ในนามคือคุณอาอย่างเงี้ยแต่บางทีมันก็จะแบบมีหลุดออกบ้าง มีแบบพี่บ้างอย่างเงี้ยแต่ในนามเป็นเป็นคุณอาค่ะเป็นคุณอาอามอกอย่างเงี้ยหนูต้องแบบเรียกเป็นนามแบบอา ก็ต้องแบบว่าในการสอนของคุณอาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งต่างจากพ่อแม่ที่ลาวสอน ในการสอนก็ไม่ได้ดุ แต่ว่า จะคอยแบบสอนในสิ่งที่แบบทำไม่ถูกอย่างเงี้ยไม่รู้เอ่อไม่รู้เขาก็จะคอยบอกคอยสอนแล้วก็อะไรสิ่งที่แบบ เรายังไม่รู้เลยอย่างเงี้ย ในการเข้าสังคมในการแบบไปนู่นไปนี่เขาก็จะคอยบอกคอยสอนตลอดที่แบบไปเรียนอาก็จะถามว่าเออเป็นยังไงเรียนเป็นยังไงนู่นนี่นั่นน่ะ แบบคือ อาก็จะสอนสอนไปอีกแบบนึงการใช้ชีวิตมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรที่ไม่เข้าใจเขาก็จะอธิบายแบบลึกๆๆๆแบบแบบเป็นทางการและให้เราแบบเข้าใจได้ง่ายอะไรประมาณเนี้ยคือทุกวันเนี้ยก็ ถามว่า ปรับตัวได้ไหมแบบภาษายังใช้ได้แบบ ใช้ได้เก่งยังแบบเขียนเก่งขึ้นยังก็ ยัง ยังค่ะ ยังเขียนยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วก็พูดก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้น และนี่ก็คือการใช้ชีวิตใน ในเอ่อทั้งเมืองไทยแล้วก็ ลาวนะคะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งและเจนก็วันนี้เจนก็ได้มาเล่าให้ฟังว่าก็มีคนถามหลายๆคนว่า ทำไมเจนต้องแบบเอ้ามีพ่อมีแม่สองคนเหรอคือเจนอะไม่เจนก็เห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์แต่แบบว่าเจนก็ไม่อาจจะแบบตอนนั้นน่ะยังยังไม่อยากจะพูดแล้วก็ อย่างเอ่ออย่างที่พ่อแม่แยกทางกันเจนก็ ไม่เคยเล่าให้ใครฟังแบบขนาดเพื่อน ไม่เคยแบบไม่เคยเล่าลึกขนาดนั้นอะไรประมาณเนี้ย คือก็แบบรู้บอกแค่ว่า เอ่อแยกทางกันอยู่สินะแยกทางกันตั้งแต่ยังน้อยๆอย่างประมาณนี้นะขนาดแบบขนาดที่แบบเพื่อนอยู่ใน เรียนมาด้วยกัน เพื่อนแบบสนิทเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้นะเพราะว่าเจนไม่ค่อยแบบ เล่าให้ฟังขนาดนั้นไม่ไม่ไม่ค่อยจะแบบไม่ค่อยอยากจะเปิดว่า เล่าแบบ รายละเอียดแบบ detail ขนาดนั้นแบบการที่แบบเออชีวิตของเราชีวิตแม่ที่ลาวกับแม่ที่ไทยไม่ได้เคยแบบเล่าขนาดนั้น ถ้าไม่สนิทจริงๆนี่ก็ไม่เล่าขนาดคนในครอบครัวจริงๆอ่ะยังไม่ได้รู้ลึก ขนาดนั้นเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ ที่เล่าแล้วก็ตลอดเวลาที่แบบหลายคนก็หลายคอมเมนต์ที่เจนแบบอ่านเจอ แต่เจนก็ อ่านแล้วก็ คือในใจนะอยากจะตอบแบบในใจนะอยากจะตอบแต่มันแบบว่า โอ๊ยสินะจะแบบ จังไรมันแบบมีแบบจักเฮาสิเว้าจั่งใดยันมันแบบว่าอ่ะแยกทางกันน่ะแบบ เอ้าเป็นหยังคือแยกอิหยังประมาณนี้เนี่ยแบบบางเทื่อก็ยังเว้าบ่ได้คันเว้ามายามใดก็น้ำตาสิไหล <laughs> เว้ายามใดก็น้ำตาสิไหลแบบรู้สึกแบบอ่ะ จักสิว่าแนวใดเนาะแบบ ชีวิตกะคือสำหรับวันนี้เจนก็ได้มา เล่าให้ฟังว่าชีวิตของเจน อยู่ไทยแล้วก็อยู่ลาวเอ้าทำไมต้องเจนต้องไปอยู่ไทยอะไรประมาณนี้ค่ะก็เรื่องราวก็จะเป็นประมาณนี้ที่เจนได้เล่าไป เจนก็ได้สรุปไปคือปกติอะเจนจะ แบบว่าไม่ค่อยอยากจะเล่าแล้ววันนี้ก็ได้ถามกันเข้ามาเยอะมากแล้วอ่ะคิดในใจว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ตอบกันก็จะแบบสงสัยกันไปต่อไปต่ออย่างเงี้ยก็เลยอ่ะยังไงก็ เล่าไปเถอะสักวันหนึ่งก็ต้องรู้เองแหละอะไรประมาณนี้ยังไงก็ต้องแบบได้เล่า แต่คือในใจของเจนนะ <laughs> แบบเล่ามาทีไรแบบน้ำตาจะไหลทุกที <laughs> น้ำตาจะไหลแบบ มันเหมือนแบบ มีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยอืม และสำหรับวันนี้เจนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมติดตามช่อง Mok Warunphat นะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็เอ่อกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสบายดีสวัสดีค่ะ